โอ้แอดเหนื่อย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย เล่นทั้งวันนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ทุกคนเล่นได้ทั้งวันเลยเนาะ แอดเหนื่อย <laughs> เออจัดเลยวันนี้ วันนี้ใครได้บ้างนะคะ หวยฮานอยเนาะ อู้เลขร้านแอดคือปังเถอะทุกคน โอ้หวยสี่หางแตกสามตัวนะคะ ป๊าดของค่อยเป็นห้าร้อยตัวยังเกือบไม่ถูก แต่ว่า นี่นะคะทุกคนบุ้ยสุดยอดเลยนะคะ อยู่ในไลฟ์สดเด้อทุกท่านที่เข้ามาบางท่านอาจจะไม่รู้ยังไม่เห็นนะคะ จะพลาดมากเลยเนาะ เพราะว่าวันนี้ตัดปังมากฮานอยนางนะคะ แต่หวยอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะคะ หวยอื่นไม่เข้าเลยค่ะ เผื่อ เอฟ ซี ที่รอนะคะ ก็เจอกันในไลฟ์สดนะคะ นางก็จะส่งหวยให้เกือบเที่ยงเที่ยงนั่นแหละค่ะ เพราะว่านางรู้ว่าแอดตื่นสายนะคะ แล้วก็ เออ แล้วแอดก็จะมาไลฟ์ให้ฟังนะคะ มา มา มาไลฟ์เลขให้นะคะ แอดก็ไม่กล้าไป ไปเร่งแล้วนะคะ เพราะว่าวันก่อนนี้แอดไปเร่งหวยเนาะ โอ้ย เกือบไม่เข้านะคะ เออ พอวันนี้รอมันส่งมาให้เอง เออ ปังเฮ้ย แตกสนั่นพันพืชอยู่นะ โอ้ โหดเหลือเนาะ หวยสีหางแตกสามตัวนี่ป๊าด ดูแล้วนะ บินเป็นหาหกร้อยตัวยังบ่สิบ่ถืออยู่ โอ้เนาะนี่ มีใครที่วินเอานะคะ ก็หกเก้าสี่นี่เลยนะคะ นี่หกเก้าสี่ใช่ล่ะ น้อยสามัคคีนี่หกเก้าสี่ โอ้นางเกือบแตกสามตัวตัวเน้นนางเลยนี่ สามสองแปดนี่มันมาสี่สองแปดนะคะ ส่วนมากนางเล่นแต่บนนะคะ นางเล่นแต่บนนอกจากแอดจะ เน้นให้นะคะ โอ้วันนี้นางใส่ตั้งสิบห้าบาทแสดงว่านางมั่นใจนะคะ เราก็ได้ของเราได้หลอบปกติแอดก็ซื้อให้มันหั่นล่ะ ให้มันซื้อหวย มันซื้อหวยบ่กลับ ซื้อหวยบ่อันนี้ ย่านแต่เปลืองเงินเด้เพิ่น โอ้มันแต่เสียดายเนาะออกมาเนาะ ยังว่าล่ะ คนเล่นหวยบ่เป็นหันคิดอยากเล่นว่าติ เออให้มันฝากซื้อเรื่อยๆนี่แหละค่ะ แอดก็จะซื้อให้นางนะคะ ซื้อให้ ไอ้ไอ้ฝากซื้อนี่ไม่เคยยังไม่เคยโอนตังมานะคะมีแต่แอดแอดโอนไปนะคะ เลิศไหมล่ะคะแต่ว่านางก็ระบุราคานะคะแอดก็ไม่ไม่ทำเกินหน้าที่นะคะ สองก็สองค่ะสามก็สามนะคะหมายถึงสองบาทสามบาทนะทุกคน เขาก็เล่นกันแค่นี้แหละค่ะพอได้ค่าปลาทูนะคะ มันพอได้ค่าหนังสือนะหามันนะ ค่ากระดาษทิชชู่มันใส่เปลืองเปลืองกระดาษทิชชู่เพิ่นก็ได้เพิ่นอยู่หอ เอาก็รอนะคะใครที่รอเอ้ามาดูเล่นทั้งวันเราเนาะพวกผู้ใหญ่ เดี๋ยวแอดลงสูตรของแอดให้ก่อนนะคะช่วงนี้สูตรของแอดนะคะอู้ยเกือบถือคือกันได้แอดก็ได้ เจาะไม่เข้าเลยเฮ้ย เอานะคะหวยไทยก็แตกไปนะคะเก้าเจ็ดศูนย์นี่นะคะเก้าเจ็ดศูนย์โอ้ยมันมาตารางนี้นะคะใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะดาววีเมื่อคืนนี้ดาววีก็เข้าไปที่เจ็ดนะคะดาวปกขออภัยนะคะดาวปกตายนะคะ ดาวปกนางมาเจ็ดนะคะ ลองเอาตัวเด่นเล่นทั้งวันไป เล่นดูนะคะนี่นางก็เข้าในตารางนะคะดาวปกเมื่อคืนนี้ แตกสามตัวนะคะดาววีก็แตกสามตัวในตารางนะคะใครที่เอาไปวินเอาเนาะ สามตัวเราแตกสิบห้ากระดานนะคะหวยไทยถือว่าแตกเลยนะคะสูตรนี้ก็คือสามงวดติดนะคะ สามงวดติดเลยได้หวยไทยนะคะ แต่ว่าเลขพวกนี้เลขเลขอีตัวนี้แอดต้องทำตอน แอดต้องทำตอนที่วันสุดท้ายนะคะมันก็ไม่ทันอยู่ดีเลขสี่หางนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็เริ่มอั้นแล้วนะคะมัน เพราะว่ามันมาแนวเดียวกันกับเล่นเล่นทั้งวันมันเป็นคล้ายๆเลขกำลังวันค่ะ ใครที่ได้แอดดีใจด้วยนะโอ้ยแอดก็อัดเลขเจ้าของไปแล้วกับเลขไอ้ตัวเจาะหวยไทยนู่นเนาะ แต่มันก็น่าจะหลุดอยู่หรอกเพราะว่ามันก็เข้ามายาวนานหลายงวดนะคะทุกคน เอานี่เนาะเราไปของวันใหม่กันเลยนะคะทุกคน ก็มาโม้ให้ฟังนะคะมาโม้ให้ฟัง ก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมรับฟังนะคะก็เป็นเพียงแนวทางหวยนะคะ โอ้ยลืมอีกแล้วหามันศูนย์หกเก้า หามันออกเลย เอาเอเผื่อ เอฟ ซี ยังจับไม่เป็นนะคะเดี๋ยวแอดจับให้ก่อนนะคะ ศูนย์หกเก้า ขออภัยเด้อเบอร์จริงๆนะคะวันนี้ถือว่าหลายหวยมากนะคะ ศูนย์หกสองมาเลยบันคน ศูนย์หกเก้านะคะ แอดก็ไม่ใช่เฉพาะทำให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าแอดก็จิ้มด้วยทุกคน บางอันแอดก็ไม่ทันนะคะเบอร์จัดขนาดมีเลขชงเลขชุดเลขชุดนี้แอดจะติดไว้ตลอดนะคะแอด เขาให้ให้สร้างโพยเนาะ แต่ว่าเลขชุดมันก็เปลี่ยนทุกวันเลย โอ้ย กิเลสมันหัวใจยากแต่ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน โอ้ยวันนี้แอดเบอร์จริงๆด้วยนี่ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยเด้อ โอ้ยข่อยกับใจรักคักเด้อ ไม่ใช่ทำ ขนาดแค่จิ้มหวยก็ตาลายแล้วนะคะมาทำสูตรหวยอีก เอาเอาเอาไปเบิ้งค่ะเอาไปเบิ้งเออนี่นะคะแอดแอดแอดทำให้เนาะบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะก็คือ ศูนย์หกเก้านะคะเนี่ยนะคะศูนย์หกเก้าเลขเก้านะคะตรงนี้นะคะ ศูนย์หกเก้าแอดก็แปลงออกมาเป็นศูนย์หกหก ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์หก เก้าเก้าศูนย์นะคะเออเผื่อใครชอบหนึ่งหกเก้าใช่ไหมคะก็หยิบจับไปเลยนะคะหนึ่งหกเก้านะคะหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเก้าหนึ่งนะคะหกหกหนึ่งนี่นะคะมันจะมีสี่หางเออทำไมอันนี้มันมีห้าหาง เออเนาะ สองหกเก้านะคะสองหกเก้าก็จะแปลงออกมาได้เป็นสองเก้าเก้า สองหกหก สองสองหก สองสองเก้านะคะอันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันของพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์นะคะ ที่จริงอาจจะลงให้เสาร์อาทิตย์เนาะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวลงให้ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะคะทุกคนทุกคนเหมือนมีความรู้สึกไหมว่าหวยตามตูดเราแอดว่าวันนี้หนึ่ง สอง สามก็มาดีเนาะมันมาเป็นช่วงๆนะคะทุกคน ถ้าสูตรนี้เดินไม่ได้ก็กลับไปเอาสูตรวันศุกร์ได้นะคะทุกคนแนวทางหวยไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ แล้วก็ถ้าศูนย์หนึ่งสองไปไม่ได้ก็เอาห้าหกเจ็ดขึ้นได้เลยนะคะทุกคนเอาห้าหกเจ็ดขึ้นแทนเป็นตัวเด่นได้เลยนะคะสำหรับสายรูดนะคะ ห้าหกเจ็ดเนี่ยค่ะห้าหกเจ็ด เพราะว่าบางที ศูนย์หนึ่งสองสูตรแอดให้นะคะสูตรศูนย์หนึ่งสองนะคะแต่ถ้า มันไปไม่ได้เนาะก็เอาห้าหกเจ็ดนะคะแอดก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นถามแอดได้นะคะแอดว่างแอดก็จะตอบให้เนาะแต่ว่า สามตัวนะคะก็คือตามสูตรก็คือในตารางเลยนะคะนี่ศูนย์ สอง หก เก้านะคะลืมพูดสามตัวศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ดนะคะหนึ่ง ห้า เจ็ดเลขทูปเราจะมาแล้วเฮ้ย ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก เจ็ด นะคะ ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หก สอง ห้า หก เจ็ด อันนี้เป็นตามสูตรนะคะ ปากกาสีแดง ปากกาสีน้ำเงินนั่นก็คือตามใจฉัน แอดก็แทนค่าศูนย์เท่ากับหนึ่งให้นะคะ ใครจะไปห้าหนึ่งสองก็อย่าลืมหยิบจับห้าศูนย์สองไปด้วย ใครจะไปห้าหนึ่งเจ็ดก็อย่าลืมหยิบจับห้าศูนย์เจ็ดไปด้วย ก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นตัวแทนค่านะคะ หกก็เท่ากับเก้านะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขอให้โชคดีเนาะ แอดไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย